ดีค่ะ พบกับเซลล์สุจากโตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาชม โตโยต้า Cross นะคะ คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมนะคะ ปีจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาตั้งขายตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นค่ะ ผ่อนเบาๆค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นิดๆเองนะคะ ลูกค้า ค่ะ เรามาชมตัวรถกันนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะคะ มีพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แม็กจะเป็นทูโทนค่ะ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เรามาชมด้านในตัวรถกันนะคะ คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะเลยค่ะ ลูกค้าอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ รุ่นนี้มีหน้าจอมีกล้องมองหลังมาให้นะคะ พร้อม อี วี Mode นะคะ ระบบควบคุมการลื่นไถลเวลาขับขี่นะคะ เบาะภายในห้องโดยสารจะเป็นสีแดงนะคะ แดงน้ำตาลนะคะ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังกว้างขวางค่ะ พร้อมแอร์หลังให้นะคะ เรามาชมห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงท้ายจะเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ จะมีอุปกรณ์แม่แรงช่วยปะยางให้นะคะ ควบคุมด้วยการปิดไฟฟ้าได้นะคะ ลูกค้า และล็อกความสูงได้นะคะ สำหรับผู้ใช้รถที่ตัวเล็กๆนะคะ ก็จะล็อกความสูงได้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็แวะเข้ามาเลือกมาชมรถได้นะคะ ที่โตโยต้าชัวร์ของเรานะคะ มีรถมากกว่า สองร้อย คันนะคะ ถ้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก ห้า หก สาม สอง แปด สอง นะคะ เซลสุค่ะ สวัสดีค่ะ